Mr. Taro Channel เปิดไพ่ชี้ชะตา จัดเต็มแมนเวอร์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mr. Taro วันนี้เรามีนัดพบกันอีกแล้วนะครับ ทุกวันอาทิตย์แบบนี้เช่นเคยเลย กับการเปิดไพ่ยิปซี เช็คดวงชะตา by Mr. Taro และ EP นี้เองก็เป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับ สำหรับ EP นี้เราก็จะเปลี่ยนแปลงการดูจากรายสัปดาห์เนี่ย เป็นรายเดือนกันเลย เพราะว่า เนื่องจากว่ามีหลายท่านขอมานั่นเองนะครับ และเราก็จะเริ่มอาทิตย์นี้กันเป็นอาทิตย์แรกกันเลย โดยคำทำนายมีผลตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2564 จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2564 เป็นต้นไปครับ โดยเราจะเลือกไพ่ทั้งหมดจำนวน 10 ใบสำหรับคำทำนายครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ มาเลือกไพ่แล้วฟังคำทำนายกันได้เลย ไพ่เบอร์ที่ 1 The Judgment ไพ่เบอร์ที่ 2 เบอร์ 4 เหรียญ เบอร์ที่ 3 4 ถ้วย เบอร์ที่ 4 The Magician ครับ ไพ่เบอร์ที่ 5 2 เหรียญ ไพ่เบอร์ที่ 6 9 ไม้เท้า เบอร์ที่ 7 1 รูปถ้วยครับ เบอร์ที่ 8 อัศวินถือไม้เท้า เบอร์ที่ 9 เบอร์ 7 รูปเหรียญครับ และไพ่เบอร์ที่ 10 ก็คือรูปเด็กถือถ้วยครับ ครับ หลังจากที่เราเรียงไพ่กันเสร็จแล้วก็มารับฟังคำทำนายกันได้เลยนะครับ สำหรับคำทำนายชาวพฤหัสในช่วงของเดือนเมษายนนี้ซึ่งเป็นปีใหม่ไทยเนี่ยนะครับ ภาพรวมๆเลยเนี่ยในเรื่องของการงานขอทักเรื่องของการงานก่อนนะครับ ก็คือไม่ค่อยที่จะชัดเจนเท่าไหร่อาจจะอยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งไม่เป็นที่เป็นทางในช่วงนี้แค่นั้นเองคือพูดง่ายๆว่าตรงๆเลยก็คือมีเกณฑ์โยกย้ายงานนะครับ
ซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะ เหตุผลนานาหลายๆอย่างนะครับที่เป็นองค์ประกอบในการโยกย้ายเปลี่ยนงานนะครับเช่นอาจจะเป็นในเรื่องของรายได้รายรับรายจ่ายที่ไม่คงเส้นคงวา หรือแม้กระทั่ง การประสานงานการทำงานกับเพื่อนร่วมงานที่ ไปกันไม่ได้อันนี้ก็คือเป็นเหตุในการจูงใจทำให้เราต้องมีการโยกย้ายเปลี่ยนงาน มองในเชิงบวกคือหมายถึงการได้งานใหม่ที่ดีกว่าที่เดิมครับ ในเคสและกรณีของผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนาต่างๆให้ระวังมีการ ชิงดีชิงเด่นกันในเรื่องของที่ทำมาค้าขาย การประมูลที่เพื่อทำมาหากินต่างๆรวมถึงการแย่งที่นาทาไร่กันอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาก็หมายถึงการ ย้ายที่เรียนนั่นเองง่ายๆเลย ครับต่อมาในสภาพคล่องของการเงินต่างๆในช่วงนี้ชาววันพฤหัส จำเป็นที่จะต้องเก็บหอมรอมริบไว้สักหน่อยนึงเพราะว่าเนื่องจาก เงินค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ารายได้เข้ามาน้อยนะครับไม่รองรับกับรายจ่ายสักเท่าไหร่นะก็ ระมัดระวังในการใช้เงินต่างๆทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยดีไม่ดีนะระวังนะจะมีคนมายืมเงินเราอีกต่างหาก เพราะว่ามีเหตุการณ์ของการหมุนเงินหรือการกู้หนี้ยืมสินมานั่นเอง ก็คือมีแค่2อย่างถ้าเราไม่ไปกู้เขา เขาก็จะมายืมเราอะไรประมาณอย่างนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าไพ่ขึ้นลักษณะแบบนี้ จะมีคนมายืมเราซะมากกว่าครับ ส่วนยืมแล้วจะได้คืนหรือเปล่าอันนี้ก็ตกลงกันเองนะ ไปต่อกันที่ในเรื่องของความรักครับ เรื่องของความรักช่วงนี้ก็ยังเป็นอะไรที่ไม่ค่อยแน่นอนแล้วก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะ คือภาพรวมๆแล้วเนี่ย ถ้ากรณีของผู้ที่มีครอบครัวแล้ว ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่ในส่วนของผู้ที่ยังโสดอยู่ เรียกว่า อาจจะ มีปัญหากันหรือไม่ก็อาจจะมีในส่วนของความที่ไม่เข้าใจกันนะครับ หรือเจอสิ่งที่เรายังแบบไม่ถูกตาต้องใจสักเท่าไหร่ ซึ่งนี่ก็คือเป็นสาเหตุของการที่เรายังไม่ได้เจอคนที่ ถูกตาต้องใจสักเท่าไหร่ครับ ถามถึงโชคลาภของชาววันพฤหัสในเดือนนี้ ภาพรวมๆเลยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ไม่ดีและไม่แย่จนเกินไปแต่ลาภลอยคงไม่มีแน่ๆนะครับดังนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสี่ยงดวงอะไรมากมาย อาจจะได้ลาภจากทางไกลซะมากกว่าหรือ ได้มาเป็นในรูปแบบทางอื่นนะครับเช่น อาจจะได้โชคที่เกี่ยวกับเรื่องงานเช่นการได้งานใหม่เป็นต้นอะไรแบบนี้ครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคำทำนายของชาววันพฤหัสสรุปภาพรวมๆของดวงโคจรดาววันพฤหัสนะครับ ก็คือเช็คง่ายๆเลย ช่วงของเดือนนี้นะครับอยู่เป็นอะไรเขาเรียกที่แบบว่าไม่แน่ไม่นอนไม่ชัดเจนมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทันทีทันควันทันใดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก เรื่องของการใช้เงิน แล้วก็เรื่องของงานด้วยนะครับสังเกตไหมครับว่าภาพรวมๆเนี่ย จากที่อธิบายมาช่วงต้นเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ค่อยแน่นอนบางทีทำงานอยู่ก็ต้องย้ายงานทันทีเลยนะครับ มีความรักอยู่ดีบางทีก็มีเหตุที่จะต้อง แยกย้ายกันสักพักหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ แม้กระทั่งรวมไปถึงเรื่องเงินก็ยังมีคนมายืมด้วยสรุปแล้วเดือนนี้เขาเรียกว่า เดือนแห่งการตัดสินนะครับเดือนแห่งการตัดสินแล้วก็พิพากษาต่างๆของชาววันพฤหัส ดังนั้นเนี่ย ท่านที่โคจรไปในทิศทางที่ดี ก็จะไปในทางที่ดีทันทีเลยนะครับส่วนท่านที่ไปในทางที่แบบเขาเรียกว่าผิดทางนิดนึงก็ยังพอที่จะมีโอกาสแล้วก็กลับมาพลิกตัวได้ใหม่ในเดือนหน้าครับ เลขเด่นเลขมงคลของชาววันพฤหัสคือเลข 201 นะครับ ครับก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าหากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกด ติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อที่ไม่พลาดโอกาสในการชมคลิปดีๆต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในเดือนพฤษภาคมครับสวัสดีครับ